ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กับขอโอกาสแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัยนะ วันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสบดีนะที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2569 นะ นี่เราก็ นะฟังธรรมะในยามเช้านะ วันนี้ อากาศ ก็ถือว่าเย็นอยู่นะ แต่เบาลงแล้ว นี่ว่าหนาวน่าจะหมดไปแล้ว มีหมอก นี่น่าจะปนนะฝุ่นมา เดินเช้าเช้ามืดเนี่ย พอจะเดาได้เนี่ยเป็นอะไร บางทีมันแสบจมูก กับบางทีเจอแดดแล้วเนี่ย บางทีหมอกมันจะหายนะ อันนี้หมอกมันเจอแดดแล้วหมอกมันอยู่ เลยน่าจะเป็นฝุ่น นี่ก็อากาศ ในโลกอากาศมันไม่ได้ ดีขึ้นนะ ทุกที่มันก็น่าจะเป็นเหมือนกัน นะ ไม่น่าจะใช่เฉพาะ นะอยุธยาเนี่ย น่าจะเป็นสมัยก่อนเนี่ย มาเรียนอยู่กรุงเทพก็ยังจำได้นะ เมืองมันส้มๆไหม แปลกๆ ไปดูข่าวแล้วก็ PM นะ PM เพียบเลยนะ นี่แต่ก่อนย้อนไปเด็กๆก็ไม่เคยเจอนะ นี่ก็ ถือว่าบรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงมาแล้วกันนะโลกมันก็ไปเรื่อยๆ มันก็เสื่อมเรื่อยๆ แล้วก็เหตุปัจจัยตรงนี้ก็ใช้เนี่ย นะร่างกายแต่ภาพยังอยู่ก็ใช้เนี่ยให้เป็นประโยชน์ดีกว่า ถือโอกาสในวันหนึ่งก็มาทำทานไว้ ทำทานฟังธรรมปฏิบัติธรรมคอยรักษาศีลไว้ให้จิตใจมีที่พึ่ง นะเพราะว่าไปพึ่ง โลกมากบางทีพึ่งไม่ได้ นะสิ่งข้างนอกคุมไม่ได้นะแต่ ไอ้ที่มันใกล้ตัวเนี่ยพอจะคุมได้ง่ายหน่อย ก็อยู่กับการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ธรรมก็ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมไว้นะ นี่ก็เป็นสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่ง แต่รักษาให้ใจไม่หวั่นไหว ก็ดีเนี่ย หรือรักษาแบบเห็นภาพเลยก็ได้นะ ใครปฏิบัติธรรมก็น่าจะเจอเรื่อง อะไรที่ แปลกแล้วกันนะ แปลกจน เขาเรียกว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยก็น่าจะมีแหละนะ อย่างการเรียนในส่งการปฏิบัติธรรมนะ แต่บุญกุศลก็คอยค้ำจุนนะ ซึ่งบุญในการปฏิบัติก็บุญใหญ่นะ บุญได้ทานก็บุญใหญ่ บุญรักษาศีลก็บุญใหญ่เนี่ย แต่ก็เป็นไปตามลำดับขั้น นะ แต่ สำคัญคือวันหนึ่งก็ไม่ได้ขาดแล้วกัน เพราะว่า ไป เลือกมากเนี่ย เลือกมากบางทีไม่ได้ทำสักอย่าง นะวันนี้ธรรมชาติคนก็จะเอาดีที่สุดนะ ดีที่สุดที่ทำได้เนี่ยก็เลือกเลือกแล้วเลือกอีกเนี่ยสุดท้ายไม่ได้ทำ ก็มองกลางๆว่าดีกว่าวันไหนมีโอกาสทำทานก็ทำเลย แต่มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะเพราะว่าร่างกายก็ไม่แน่ไม่นอนนั่นแหละ วันหนึ่งมันอาจจะเจ็บป่วยไปเลยลุกไม่ขึ้นก็ได้ แต่วันนี้ยังเดินไหวยังลุกไหว มาทำบุญใส่บาตรพระดีกว่า ยังหูยังใช้ได้เนี่ย ก็ฟังธรรมไว้ดีกว่านะ ยังฟังรู้เรื่องนะยังไม่ได้ความจำเสื่อมอะไรก็ฟังไว้เนี่ย ร่างกายจิตใจยังอยู่ก็ใช้ภาวนาเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ในทุกแง่เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็จะนำเรื่องราวมาเล่าเนาะใน สมัยพุทธกาลเหมือนกัน เป็นเรื่องของท่านพระ โสณกุฏิกัณณะ ก็เป็นพระเถระท่านหนึ่งนะ ท่านน่าจะเป็นพระเอตทัคคะด้วย เอตทัคคะคือเป็นเลิศในด้านนั้นๆเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านนั้นๆในเรื่องราวก็ เรื่องกับท่านพระมหากัจจายนะนะ ท่านพระมหากัจจายนะในเมื่อท่านตรัสรู้ธรรมแล้วท่านก็ปลีกวิเวกไปเนี่ยอยู่ ที่ชนบทเนี่ยไกลเลย ห่างไกลมาก พระน้อยตรงนั้น คือเมื่อท่านพระโสณกุฏิกัณณะเนี่ยจะมาขอบวชเนี่ย พอขอบวชเนี่ยฟังธรรมและเริ่มใสจะขอบวชกับท่านพระมหากัจจายนะ เนี่ยครับปกตินะตามธรรมดา การบวชเป็นเรื่องยากท่านก็จะบอกไว้ว่า บวชเนี่ยยากนะท่านห้ามไว้ก่อน2 ครั้งเนี่ยท่านอย่าเพิ่งบวชเลย2 ครั้งท่านห้ามไว้ การ เขาเรียกว่ามาบวชเนี่ย จะกินนะเขาเรียกว่ารับภัตตาหารเนี่ย กับมื้อเดียว จะนอนก็นอนคนเดียวจะทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจการบวชเป็นเรื่องยาก เนี่ยฟังแล้วบางที เนี่ยเรา จะขู่ก็ได้หรือให้เตรียมใจไว้ก่อนก็ได้นะแต่ บางคนถ้ามีอัธยาศัยเนี่ยอย่างท่านพระโสณะเนี่ย ท่านมีอัธยาศัยท่านได้ฟังนะอ๋อความเป็นอยู่ของการบวชเป็นแบบนี้ แต่จิตศรัทธาเริ่มใสกว่าเดิมเลยเนี่ย ก็จึงขอบวช ขอบวชเป็นครั้งที่3มา พระมหากัจจายนะท่านก็ยอมแหละนะโอเคนี่น่าจะ ตั้งใจจริงๆก็ให้บรรพชาเป็นสามเณร ถ้าตามปกติการบวชแล้วเขาจะให้บรรพชาก่อนเป็นสามเณรก่อน ถ้าอย่างบวชพระก็เหมือนกัน ดูเหมือนจะจบในวันเนี่ยแต่ขั้นแรกก็บวชเป็นเณรก่อนแล้วก็ค่อยอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยการสวด ในยุคสมัยนั้น เรื่องวินัยการบวช ก็ต้องมี จำนวนพระสงฆ์เนี่ยมีระบุไว้อยู่แต่ของท่านพระมหากัจจนะ ท่านอยู่ชนบทนะที่ไกลเลยเนี่ย จะรวมพระมาบวชกันทีนึงเนี่ย ยากนะ ท่านก็จึงอยู่เป็นเณรไปเนี่ย3 ปีเนี่ยรวมพระได้ครบแล้วจึงบวช มาบวชเป็นพระท่านก็อยากจะเรียกว่าเข้าไป ไหว้พระศาสดาท่านเนี่ยที่วัดพระเชตวัน ระยะทางห่างกัน120 โยชน์เนี่ยก็ไกลเนี่ย ไกลมากเลยนะ นั่นก็เดินทางไป เพื่อจะไปเข้าเฝ้าพระศาสดาด้วยก็อย่างหนึ่งนะไปฟังธรรมจากท่าน แล้วก็นำข่าวสารนะที่พระอุปัชฌาย์นะ ท่านฝากมาให้คือพระมหากัจจนะท่านฝากมาให้ คือในบริบทสมัยก่อนเนี่ยอุปัชฌาย์กับ เขาเรียกว่าเป็น ลูกศิษย์แล้วกันนะฟังง่ายหน่อย อุปัชฌาย์คือผู้บวชให้เนี่ย จริงๆก็เป็นคำที่ลึกซึ้งนะถ้าเป็น อุปัชฌาย์เนี่ยจะมีคำว่าอุปะกับชานะชาเนี่ยเราจะคุ้นกันในคำว่าฌานแล้วกัน ฌานกับเพ่งจ้องเนี่ย เข้าไปเพ่งจ้องเนี่ยจ้องอะไรนะก็จ้องดูว่าลูกศิษย์ก็จะประพฤติยังไงอุปัชฌาย์ อุปะเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็น prefix แล้วกันในภาษาอังกฤษนะเป็นนำหน้า แปลว่าเข้าไปอุปะแปลว่าเข้าไป เข้าไปเพ่งเข้าไปจ้องดูเนี่ยคอยดูนะสำรวจลูกศิษย์ดู ที่หน้าที่อุปัชฌาย์ ท่านก็จะเข้าไปเนี่ยแหละ คือสมัยก่อนจริงๆอยู่เหมือนพ่อลูกเลย นะเพราะว่าพึ่งพิงอาศัยกันเนี่ยอยู่อย่างนี้ คนจะบวชไม่มีบาตรไม่มีจีวรก็เป็นหน้าที่อุปัชฌาย์ต้องไปหาให้ ลูกศิษย์ลูกหาจะทำอะไร อยู่ในศีลอยู่ในวินัยหรือเปล่าอุปัชฌาย์เนี่ยคอยสังเกตคอยดูเนี่ย คือเป็นผู้เป็นคนได้เนี่ยก็ต้องอาศัย พระอาจารย์หรือพระอุปัชฌาย์ นะหนึ่งสมัยนู้นจึงดูกันเหมือนเอ็นดูเหมือนพ่อลูกกันเลย ท่านก็ฝากมาฝากข่าวมานะ ให้เรื่องการขอนี่แหละขออุปสมบทนะเพราะว่าอยู่ในชนบทพระไม่มีพระหายาก นี่ก็จึงฝากข่าวมาให้พระศาสดาท่านได้ ช่วยอนุเคราะห์ในการบวชในที่ต่างถิ่น นะเมื่อ มาถึงแล้ว พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ เรียกว่าให้ นะคืออยู่ใน กุฏิเดียวกันเลย กับท่านนะ ก็ทำการ สาธยายสวดธรรมนะสวดพระสูตรไป นะคือก็ เป็นปิตินะสมมติเราเป็นพระบวชใหม่ก็ตามเนี่ยไปได้เข้าใกล้พระศาสดาท่านก็เป็นเรื่องดีแล้วเนี่ย แต่ท่าน คือชวนไปสวดด้วย หรือสวดเสร็จท่านก็อนุโมทนาให้ คือเวลาพระพุทธเจ้าท่านอนุโมทนานะคือ ไม่ใช่แค่ เป็น พระเท่านั้นได้ยินนะบางทีมี เทวดาเนี่ย ในชั้นต่างๆมีพรหมก็ตามเขาคอยฟังอยู่ แต่เมื่อสวดกันแล้วเนี่ยพระโสนะเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็อนุโมทนาให้นะทำการกล่าวสาธุการเลยสาธุสาธุ คือเทวดาแถวนั้นเขาได้ยินก็สาธุกันตามไปไกลเลยเนี่ย ตั้งแต่ภูมิวัฏเทวดาเทวดาชั้นต้นไปเลย ไปจนถึงพรหม ก็สาธุและต่อกันไปทอดๆไป กันจนไปถึงเทวดาที่บ้านท่าน ที่บ้านนะบ้านของท่านพระโสนะนั่นแหละนะ เป็นเทวดาประจำบ้านนะท่านไม่ได้อยู่บ้านนะก็เป็นแม่ท่านอยู่ เทวดาที่บ้านท่านห่างไปเนี่ย120 โยชน์ก็สาธุ นะเป็นแม่ของท่านพระโสนะก็ตกใจเอ๊ะใครมันมาสาธุอะไร ตรงนี้ ก็ไปเจอว่าอ๋อเป็นเทวดาประจำบ้าน กล่าวสาธุอยู่ ก็สงสัยนะว่านี่เราอยู่กันมาตั้งนาน ท่านสาธุอะไรเนี่ยอยู่กันมาตั้งนานไม่เคยเจอเลย เทวดาก็เล่าว่าก็สาธุนะที่ พระพุทธเจ้าท่านนะพระศาสดาท่าน ได้กล่าวเนี่ยสาธุการแก่ การแสดงธรรมนะของท่านพระโสนะ อยู่ที่พระคันธกุฎีเดียวกัน เทวดาก็แซ่ซ้องกันมาเรื่อยนะห่างไปเนี่ย มาเนี่ยห่างกันมา120 โยชน์แต่ยังได้ยิน นี่คือระยะทางไม่ใช่ปัญหานะของเทวดานะ มารดาก็จึงเรียกว่ายิ่งเลื่อมใสไปเลยในพระลูกชาย พอได้กล่าวแสดงธรรมนะให้พระศาสดาได้ฟังด้วย พระศาสดาก็ได้อนุโมทนาไปด้วย ก็จึงเขาเรียกว่าปลื้มใจนะคนเป็นแม่เนี่ยมีลูกมาบวชก็ปลื้มใจ ก็จึงนึกว่าถ้าลูกชายกลับมาเนี่ยจะนิมนต์ นะอยากจะฟังธรรมพระลูกชายสักครั้งหนึ่ง เนี่ยก็ เป็นไปตามนั้นนะ เมื่อ เรียกว่าท่านพระโสณะท่านแสดง เรียกว่าสวดเสร็จเนี่ยก็ นำข่าวคราวที่พระอุปัชฌาย์นั้นฝากให้นะมากราบทูลพระศาสดาท่าน เรื่องการขอบวช นะพระน้อยเนี่ยขอ เรียกว่าอนุเคราะห์แก่การบวชนะให้จำกัด หรือให้เปิดวินัยมากขึ้นนะว่าทินที่พระน้อยนะ ก็อนุโลมให้ใช้พระจำนวนน้อยลง แล้วก็ขอเรื่องอื่นๆนั้นอีก5เรื่องด้วยกัน แต่ท่านก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยอยู่พัก 2-3 วันก็กลับบ้านขอ ลาพระพุทธเจ้าท่านมากลับมาหาพระอุปัชฌาย์ ก็เดินทางกลับมานะ ระหว่างเดินทางกลับก็ไปแวะรับบาตรผ่านหน้าบ้านพอดี ในคนผู้เป็นแม่ ก็ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรแล้วก็เล่าให้ฟังอ่ะได้ยินว่า เนี่ยพระคุณเจ้าเนี่ยได้ แสดงธรรมในที่พระคันธกุฎีเลยหรือ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านกล่าวสาธุการให้ด้วย ท่านพระโสณะท่านก็ สงสัยนะว่าโยมแม่เนี่ยรู้ได้ยังไง เพราะว่าไม่มีใครรู้นะ มีแค่คนที่วัดท่านน่าจะรู้เนี่ยโยมแม่รู้ได้ยังไง นี่ระยะทางก็ห่างมาไกล แต่โยมเขาก็เล่าว่าก็เนี่ยมีเทวดาเขา สาธุการเนี่ยแซ่ซ้องกันไปเรื่อยเลยเนี่ย ก็จนที่ว่าสงสัยก็จึงไปถามว่านี่มันใครมาสาธุอยู่ในบ้าน ก็จึงนิมนต์นะนิมนต์ให้ ท่านเนี่ยช่วยแสดงธรรมให้โยมแม่ได้ฟังหน่อย แต่พระเถระท่านก็รับนะรับนิมนต์แล้วก็ เตรียมเนี่ย โยมแม่เขาก็ไปเตรียมเนี่ยสถานที่แสดงธรรมไว้ในเมืองเนี่ย สร้างเป็นมณฑปสร้างเป็นเขาเรียกเป็นธรรมาสน์ขึ้นมาเลยนะรอจะไปฟังธรรม ก็เตรียมตัวอย่างดีแหละพอถึงวันเนี่ยก็ ไปฟังธรรมนะ ซึ่งระหว่างนั้นก็มีโจรอยู่เนี่ยโจรก็รู้แล้วว่า คือนายหญิงบ้านเนี้ยจะไม่อยู่นะวันนี้ นัดกับพวกมาเลยเนี่ย900คน มากันหมู่ใหญ่เลย บ้านท่านเนี่ย คือดูแล้วเป็นเศรษฐีตระกูลหนึ่งเลยแหละ มีกำแพงล้อมไว้7ชั้นแต่ละชั้นก็จะมีสุนัขเฝ้าอยู่ แต่ก็ จะไปก็เข้าเนี่ยจะบุกเข้าไปก็ไม่ได้ง่ายๆเนี่ยไม่เหมือนบ้านคนธรรมดาแล้วนะ เนี่ยจึงต้องหาอุบายเยอะนะคนก็จึงขนมาเยอะ เพราะว่าจะเข้าไปต้องขุดดินไปอุโมงค์ลอดไป จึงมากันเนี่ย900คน เยอะมาก เมื่อถึงวันฟังธรรมเนี่ย นางก็ไปเนี่ยเข้าไปที่ฟังธรรม ก็ฝาก เป็นคนรับใช้หญิงไว้1คนเนี่ยช่วยดูบ้าน ถ้ามีอะไรก็ให้มาบอกแล้วกัน ก็ฝากดูบ้านไปแล้วก็ไปฟังธรรม แต่โจรก็ขุดไปเนี่ยช่วงที่ เขาเรียกว่านายหญิงเนี่ยไม่อยู่เนี่ยนายหญิงของเรือนไม่อยู่ หัวหน้าโจรก็ สั่งลูกน้องว่าแต่ละคนก็แจกจ่ายหน้าที่แหละ ขุดไปขุดไปแล้วขนออกมาให้หมดเลยเจออะไรขนมาให้หมด เดี๋ยวตัวข้าเนี่ยจะไปดักรออยู่ที่ ปากทาง คือถ้าหญิงรับใช้เนี่ยเขาเห็นโจรมาเนี่ยเขาจะเอาข่าวไปบอก ท่านนายหญิงเนี่ยเขาเรียกว่ากลับมาจากที่ฟังธรรมเนี่ยจะดักอยู่ตรงปากทางก็จะฆ่าให้ตาย นะก็ไปฟังธรรมนะพอถึงกำหนดการก็ทำไป แต่โจรก็ขุดไปนะได้เข้ามาแล้ว เจอห้องกหาปณะก็ขนนะขนกันมาหมดทั้งห้องเลย ทีนี้คนในห้องแรกหญิงรับใช้เห็นนะ แอบเห็นก็แอบอยู่เนี่ยไม่ให้โจรเขาจับได้ก็ หนีไปบอกข่าว ในเมือง ไปบอกกับนายหญิงในเมืองว่าตอนนี้โจรเข้ามา ขนกหาปณะไปหมดห้องแล้ว นายหญิงก็ไล่ไปเลยว่า ถ้าเขาจะขนให้เขาขนไปเถอะนะ เธออย่ามารบกวนการฟังธรรมเราเลย เอาอะไรเอาไปได้เอาไปเลย เห็นการฟังธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ ประเสริฐกว่า ไม่ได้ให้ค่าอะไรกับทรัพย์สินอะไรพวกนี้เลย แต่นางคนรับใช้ก็ไม่มีทางเลือกนะก็กลับบ้านมาอีก โจรมันก็ไปอีกห้องนึงแหละ มันไปห้องที่บรรจุเงินละ เป็นเงินเป็นเครื่องเงิน ก็ขนไปอีกนะ เต็มเลย ไอ้คนรับใช้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ว่ามันไปอีกห้องนึงแหละ ตัดสินใจเองก็ไม่ได้ ก็นำเรื่องไปบอกนายหญิงอีก ก็บอกนายหญิงว่า โจรเขาขนเงินไปหมดแล้วนะ นายหญิงก็ไล่อีกนะ ว่า ให้เขาขนไปเถอะนะ เธออย่ามากวนเลยนะ เดี๋ยวฉันจะฟังธรรม ทำมาแล้วก็ทำมาเลยเนี่ย นะ ทีนี้คนรับใช้ก็ไปไม่ถูกแล้ว ก็กลับมาอีกนะ ทีนี้มันขนทองไปแล้ว ก็จำใจต้องไปบอกนะ พอไปบอกครั้งสุดท้ายเนี่ย นายหญิงก็บอกว่าไม่ต้องละ ให้เขาทำอะไรทำไปเถอะ เขาจะขนเอาไปทั้งบ้านก็เอาไปเถอะ ฉันจะฟังธรรมนี่ ถ้าเธอพูดไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามีอีกรอบเนี่ย เดี๋ยวคงรู้ชะตากรรมตัวเองนะว่าจะเจออะไร นะ ก็ กลับนะ หญิงรับใช้ไม่รู้จะทำยังไง จำใจเหมือนกัน จนปัญญาก็กลับบ้าน แต่โจรก็ดักฟังอยู่นะ หัวหน้าโจรก็ฟังอยู่ ดักฟังอยู่ว่านายหญิงก็จะทำยังไง ก็คอยดูต้นทางแหละ คือได้ยินแบบนี้เนี่ยก็ นะ เห็นแล้ว มีเป็นคนที่น่าเคารพนะ ไม่ได้เห็นแก่ทรัพย์สินเลยนะ ใครจะเอาอะไรไปเอาไปเลย นะ ฉันอยากจะฟังธรรมเท่านี้อย่ามารบกวนฉันเนี่ย โจรเห็นแล้วก็ ลองกลับไปดีกว่า มาทำร้ายนะ ทำไม่ดีไม่ร้ายกับคนที่ เขา เป็นผู้ประเสริฐแบบนี้เนี่ย คือ เขาเรียกว่าชะตากรรมมันจะไม่ดี ก็รีบกลับมาบอกลูกน้องว่า ขนอะไรมาเอาคืนที่เดิมให้หมด เอาให้เต็มห้องเลยนะ อย่าให้ขาด นะ ก็เก็บที่เดิมเนี่ย ทองก็คืนที่เดิม เงินก็คืนที่เดิม หาปณะก็คืนที่เดิม แล้วก็มาหาเนี่ย นายหญิงเนี่ยของเรือนนี่แหละที่ฟังธรรม ตอนเช้าเนี่ย ก็ฟังธรรมเสร็จนั้นในเช้ามืดเนี่ย รุ่งสว่างขึ้นมาเนี่ย ท่านก็ เลิกการแสดงธรรมเนี่ย ฟังธรรมเต็มที่แล้ว หัวหน้าโจรก็มาขอขมาหญิงคนนี้แหละ เป็นแม่ของท่านพระโสนะ ก็ขอขมาเนี่ย นางก็งงว่าเรื่องอะไร ก็ขอขมาที่คิด ไม่ดีนะ ตั้งใจจะฆ่าเลยแหละตอนแรกนะ นั่นก็กลัวนะว่ากลัวว่าเวรกรรมมันจะถึงวัยเนี่ยทำเรื่องร้ายๆกับคนที่ไม่ได้มีจิตอกุศลอะไรเลยเนี่ย แต่โจรก็กลัวนะ คือ โจรสมัยก่อนอาจจะมี ฮิริโอตตัปปะนะมีความละอายเกรงกลัวระดับหนึ่งอะแต่ ก็ยังไม่พอนะยังมาเป็นโจรอยู่ นะ ว่าด้านดีก็น่าจะมีอยู่นะด้านชั่วก็ปนกันบ้าง แต่โจรก็จึงมาขอขมาเลยแล้วก็ ให้อดโทษให้นางก็อดโทษให้เพราะนางไม่ได้ถือสาอะไรเนี่ยตั้งใจจะมาฟังธรรมเนี่ย แต่คือในคนที่ ตั้งใจมาเพื่อปฏิบัติเนี่ยธรรมก็ย่อมรักษาเขาเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะรักษาอย่างนี้เลย รักษาแบบตรงไปตรงมาเลย ว่าคนจะฆ่าก็ฆ่าไม่ได้คนจะมาปล้นก็ปล้นไปไม่ได้ นะมีหนำซ้ำเนี่ยพาโจรกลับใจได้ด้วย โจรก็สำนึกแล้วนะ ก็มาขอว่าถ้า แม่เนี่ยอดโทษให้ พวกกับผม ก็ขอให้พวกกับผมเนี่ยได้มีโอกาสบวชด้วย บวชกับพระลูกชายของแม่เนี่ยแหละ นะก็เนี่ยเริ่มใส่ศรัทธาเลย โจรก็อยากออกบวชเนี่ยออกบวชถึง900นะบวชมาแล้วก็ท่านพระโสดาท่านก็รับบวชให้นะ รับ สอนบวชแล้วก็เป็นธรรมดาแล้วก็ต้องให้กรรมฐานไป คือแต่ละคนเนี่ย100เนี่ยก็ตามอัธยาศัยนะ คือให้กรรมฐานไปเนี่ย9ประเภท100คนก็ประเภทหนึ่งอีก100คนก็อีกประเภทหนึ่งเนี่ยรวมแล้ว900คนก็9ประเภท ท่านก็ไปบำเพ็ญเนี่ยอยู่ตามโคนไม้นะ พระศาสดาท่านทราบเรื่องราวแล้วก็เปล่งพระรัศมีออกมาเนี่ย ประดุจว่าเหมือนแสดงธรรมอยู่ตรงหน้าเนี่ย ท่านก็กล่าวเป็นพระคาถาไว้ยาวมาก แค่นี้ เพื่อน่าจะตามอัธยาศัยนะตามอัธยาศัยของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มไป แต่หลักสำคัญเลยให้เป็นผู้ที่ คือวิเวกไว้ ไม่ไปข้อง อยู่กับโลก ยินดีในฌานเนี่ยนะ มีผู้มีปัญญาก็ย่อมมีฌานนะผู้มีฌานก็ย่อมมีปัญญา คือยิ่ง มีทั้งปัญญามีทั้งฌานเนี่ยก็ยิ่งเข้าใกล้ปณิพพานไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคาถาบทหนึ่ง ซึ่งท่านก็แจงไว้หลายแง่เหมือนกันน่าจะตามอัธยาศัย ของกลุ่มพระที่ท่านเพิ่งบวชนะตามอัธยาศัย แต่สุดท้ายก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์กันไปหมดนะ นี่ก็ชะตาชีวิตนะโจรนะตอนแรกเป็นโจร แต่วาสนาบารมีก็สั่งสมมาเนี่ยและได้ฟังธรรมเป็นพระอรหันต์ไป นะนี่ก็ เป็นเรื่องราวแล้วกันนะธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเนี่ย ถ้าเป็นตัวอย่างอันหนึ่งเนี่ย ไม่ได้รักษาตัวเองเท่านั้น แต่รักษาคนที่เขาเห็นดีเห็นงามด้วยว่าคน ปฏิบัติธรรมเนี่ยดีอย่างนี้นะบางทีจิตเริ่มใสได้เลย เพราะฉะนั้นบ้านไหนสงบบ้านไหนอยากอยู่เย็นๆอยากอยู่คนรอบข้างเย็นๆ ก็ขวนขวายในการประพฤติปฏิบัตินะ ไม่ปฏิบัติเรื่องทานก็ตามเรื่องการรักษาศีลเรื่องภาวนาก็ตาม เอาแค่ว่าความเป็นอยู่เนี่ยมุมมองที่ ดีเนี่ยที่มันหายากนะ ถ้าเป็นคนธรรมดานะโอ้โจรปล้นเนี่ยรีบวิ่งมาแล้ว ถ้านางเนี่ยวิ่งไปเนี่ย โจรก็ฆ่าแน่ วิ่งกลับบ้านมาเลยเนี่ยห่วงสมบัติมากกว่าห่วง เขาเรียกว่าการได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมเนี่ย ก็นี่แหละ การเรียกประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงรักษาผู้ประพฤติธรรมแบบนี้ นะนี่ก็เรื่องใหญ่นะพาชีวิตตัวเองเปลี่ยนด้วยนะคนรอบข้างก็เปลี่ยนด้วย เจอแต่เรื่องดีๆเนี่ยโดยที่ บางทีไม่ได้คาดหวังเลยนะว่าจะให้โจรเขากลับใจเนี่ย ท่านนางก็ทำดีนะอยากจะฟังธรรมก็ เห็นคนรับใช้ก็กวนเลยนะไล่กลับบ้านไปเลยนะ แต่ได้ฟังธรรมแล้วก็เนี่ยมองแค่ว่าการฟังธรรมเป็นเรื่องประเสริฐกว่านะ นี่ก็นำเรื่องราวมาเล่านะใครสมัยพุทธกาลนะ นี่ก็พอสมควรแก่เวลานะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้